เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาหาวถึงมีน้ำตา การหาวเกิดจากการที่เลือดมีคาร์บอนไดออกไซด์มากผิดปกติ หรือสมองได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ซึ่งอาจเกิดจากเราพักผ่อนน้อยเกินไป หรือร่างกายอ่อนเพลีย ร่างกายจึงไปกระตุ้นศูนย์ควบคุมการหายใจ ให้หายใจเข้าได้ยาวและลึกขึ้น เพื่อสูดออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย พร้อมกับพยายามขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด ในช่วงที่ร่างกายพยายามขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือดนั้น จะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองทางร่างกายด้วยการให้เราอ้าปากหาวเพื่อช่วยให้การหายใจสะดวกขึ้นนั่นเอง และสาเหตุก็มาจากการอ้าปากหาว จะไปทำให้ความกดอากาศบนกล้ามเนื้อใบหน้าเปลี่ยนกระทันหัน ซึ่งก็จะทำให้ลูกตาปรับตามไม่ทัน ต่อมน้ำตาจึงปล่อยน้ำออกมาเคลือบดวงตาไว้ เพื่อให้ดวงตายังมีน้ำหล่อเลี้ยง เป็นการป้องกันกระจกตาเสียหาย
Pukan Style.